ให้กับผู้ที่ได้เลื่อน
เลื่อนตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยต้องอยู่กับเขา
ครับผม
แต่ว่า ก็ทีมงาน
ทีมงานเนาะ
ทีมข่าวมาแล้วก็วันนั้นรายงานเข้ารายการรอบรั้ว
โอเคโอเค
นะ
รอบรั้วอุ้ยไม่ได้รอบรั้ว
ได้วันนี้
อ่าครับ ได้ครับ
ก็รายงานสด
อ่า
ตอนนั้นยังปวด
ออกแบบนี้ดีเราจะได้
เราไปเที่ยวของคนละชิ้นอะไร
คนละตัวละตัว ถือเลย
ถือตัวเองถือตัวเองถือตัวเอง เออถือตัวเองลุ้นด้วยลุ้นด้วยลุ้นมา ยืนนี่สิลูก
กดไลค์ ทำอะไร สั่งอย่างเดียว
ทางโรงเรียนโสตศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานเนี่ยนะคะเราก็ แสดงความยินดีด้วยนะคะก็สำหรับการแสดงความยินดีนั้นนอกจากด้วยหัวจิตหัวใจจริงๆแล้วเนี่ยนะคะต่อความบากบั่นต่อความลำบากแล้วก็ต่อความร่วมแรงร่วมใจจนโรงเรียนโสตศึกษาได้รับพระราชทานรางวัลซึ่งเป็นโรงเรียนที่ถ้าจะว่าไปแล้วการจัดการเรียนการสอนนั้น จะต้องใช้พละกำลังทั้งพลังกายพลังใจของคณะครูแล้วก็ผู้บริหารนะคะทางโรงเรียนยังขาดวัสดุขาดอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายนะคะเราก็เลยคุยกับทีมงานสวทนะคะว่าเราจะสนับสนุนอะไรกันดีนะคะก็เลยคิดกันว่า1นะคะก็เป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะคะซึ่งสำหรับเด็กจะได้ใช้เขียนหนังสือนะคะหรือทำกิจกรรมได้ประโยชน์และอีกส่วนหนึ่งก็คืออุปกรณ์การออกกำลังกายนะคะเราก็เลยเลือกฮูลาฮูปนะคะซึ่งก็จะเป็น อุปกรณ์กีฬาที่เล่นได้ทั้งเด็กเล็กทั้งเด็กโตหรือแม้แต่ <laughs> คุณครูเองก็สามารถที่จะ เล่นด้วยได้นะคะก็ ขอบคุณทางโรงเรียนโสตศึกษานะคะที่ได้ให้โอกาสกับชาวสวทสุรินทร์นะคะได้ทำงานร่วมกันมาแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกุศล ซึ่งครั้งนี้นอกจาก ทีมงานสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนจาก ญาติพี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพนะคะก็ได้ร่วมสนับสนุน อุปกรณ์ในครั้งนี้มาด้วยนะคะก็คิดว่าในโอกาสต่อๆไปเนี่ยนะคะถ้าทางโรงเรียนโสตศึกษายังขาดอุปกรณ์หรือสิ่งใดเราก็ภาวนาตัวไว้ว่าเราคงจะได้ ร่วมกัน สนับสนุนร่วมบุญร่วมกุศลกันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะในเมื่อเรานะคะสมบูรณ์กว่าในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะสภาพร่างกายและโดยเฉพาะถ้าหากว่า ทางด้านปัจจัยนะคะที่เราอาจจะดำเนินชีวิตของเราส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วอยากจะเจือจานให้หรือบางทีอยากจะแบ่งปัน ไม่ว่าจะในโอกาสพิเศษนะคะ จะวันเกิดหรืออยากจะทำบุญทำกุศลนะคะ ขอให้ท่านนึกถึงโรงเรียนโสตศึกษาเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มาช่วยเหลือลูกหลานของเราต่อไป แล้วก็ช่วย